ย้อนรอย สิบสาม ชีวิตทีมหมูป่าติดถ้ำหลวง เมื่อ ยี่สิบสาม มิถุนาสองห้าหกหนึ่ง
ถือเป็นจุดเริ่มต้นเหตุการณ์ถ้ำหลวง เมื่อวนอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
สำนักงานพัฒนาพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบห้า รับแจ้งว่ามีเด็กนักฟุตบอลและโค้ช สิบสาม ชีวิตเดินทางเข้าไปเที่ยวในถ้ำ ก่อนจะหายตัวไปตั้งแต่ช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน กลายเป็นปฏิบัติการตามหาที่กินเวลาร่วมทั้งสิ้น สองร้อยยี่สิบเอ็ด ชั่วโมง สี่สิบเอ็ด นาที หรือเท่ากับ สิบเจ็ด วันเต็ม และแลกมาด้วยหนึ่งชีวิตของอดีตหน่วยซีล จากข่าวเด็กติดถ้ำธรรมดากลายเป็นปฏิบัติการกู้ภัยที่ซับซ้อนและยากลำบากที่สุดครั้งหนึ่งในโลก เมื่อทีมกู้ภัยต้องทำงานเข้มแข็งแข่งกับเวลาท่ามกลางสภาพภายในถ้ำที่มีความซับซ้อน และกระแสน้ำที่มาพร้อมกับพายุฝนที่ทวีความยากของภารกิจครั้งนี้ขึ้นไปอีก จนต้องระดมนักดำน้ำที่เก่งที่สุดจากทั่วทุกมุมโลก คิดเป็นหนึ่งในสี่ของนักดำน้ำทั้งหมด ร่วมกับหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือหรือหน่วยซีล พร้อมทีมงานหมุนเวียนตามกว่าหมื่นชีวิตที่พยายามต่อสู้กับระดับน้ำภายในถ้ำ และช่วยชีวิตสมาชิกทีมหมูป่าอะคาเดมี่แม่สายทั้ง สิบสาม คนออกมาให้ได้ ตลอดภารกิจ สิบเจ็ด วัน แบ่งเป็นการค้นหาซึ่งต้องแข่งกับนาทีชีวิตที่ติดอยู่ในถ้ำทั้ง สิบ วัน และการกู้ภัยซึ่งถูกบีบตัวด้วยอากาศที่เบาบางข้างใน และกระแสน้ำที่มาพร้อมพายุอีก เจ็ด วัน ระหว่างนั้นเราได้สูญเสียจ่าอากาศเอกสมาน กูนัน หรือจ่าแซม เจ้าหน้าที่หน่วยซีลนอกราชการผู้อาสาช่วยเหลือในภารกิจที่ถ้ำหลวง ซึ่งทุกคนพร้อมใจยกย่องเขาเป็นวีรบุรุษถ้ำหลวง ท้ายที่สุดเหตุการณ์ก็จบด้วยรอยยิ้ม เมื่อทีมกู้ภัยสามารถลำเลียงหมูป่าทั้ง สิบสาม ชีวิตออกมาได้สำเร็จ โดยใช้เวลา สาม วัน ตั้งแต่วันที่ แปด ถึง สิบ กรกฎาคม โดย สองชุดแรกออกมาครั้งละ สี่ คน ส่วนชุดสุดท้ายออกมา ห้า คน ปิดฉากภารกิจระดับโลก สิบเจ็ด วัน ที่คนทั้งโลกเอาใจช่วย โดยปัจจุบันถ้ำหลวงกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยว และเป็นกรณีศึกษาเกี่ยวกับการปฏิบัติการค้นหาและกู้ภัยที่สำคัญที่สุดครั้งหนึ่งของโลก